สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งการทำไม้ทอดเกล็ดปลาครับ แบบง่ายๆ ครับ นี่ครับไม้ นี่ครับ รูปร่างลักษณะเป็นแล้วครับ เพราะว่าถากเอามือถาก ขัดให้มันจับง่ายครับ แล้วแต่จะเอาครับ อยากจะจั่งใดก็ถากเอา นี่ครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ หาไม้เศษมาเฮ็ดก็ได้ครับ ไปขูดเกล็ดปลาครับ เคี่ยนหน่อไม้ก็ได้ครับ เคี่ยนหน่อไม้เอามาซุปก็ได้คือกัน แบบง่ายแบบประหยัด หาไม้เศษมาเฮ็ดครับ แค่ไม้เศษนิดเดียวคือเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปขูดเกล็ดปลาให้เบิ่งครับ มาชมวิธีการขูดเกล็ดปลาครับ ง่ายๆครับ เอาไม้เสียบปากนะครับ มันจั่งสิบ่บาดมือครับ ชมการขูดครับ ด้วยไม้ขูดเกล็ดปลา ทำเองได้ง่ายๆครับ ไผทำก็ได้ ด้วยงบประมาณ 0 บาท ทำได้ง่าย บ่ต้องยุ่งยากกับการขูดเกล็ดปลาอีกแล้วครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม